แรงของพี่ป หกค่ะ
บทเล่นละครที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และถึงกรุงรัตนโกสินทร์นี้ก็ได้เล่นต่อกันมา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงตัดเรื่องสังทองตอนปลาย มาทรงพระราชนิพนธ์ให้ละครหลวงเล่น บทละครตอนนี้นับถือกันว่าแต่งได้ดีนัก
กล่าวถึงพระสังบุตรของท้าวยศวิมลและนางจันเทวี เมื่อคลอดออกมาเป็นหอยสังทำให้ถูกขับไล่ออกจากเมือง ต่อมาก็โดนยุยงใส่ร้ายจากนางจันทา พระสนมของท้าวยศวิมลจนทำให้พระสังถูกจับถ่วงน้ำ แต่ท้าวภุชงพญานาคราชช่วยเอาไว้ และส่งให้ไปอยู่กับนางพันธุรัตน์เมื่อพระสังโตขึ้นได้ทราบความจริงว่านางพันธุรัตน์เป็นยักษ์จึงหาโอกาสตอนที่นางไม่อยู่หนีออกมา พร้อมกับชุบตัวในบ่อทองนำลูกเงาะไม้เท้า เกือกแก้ว และมหาจินดามนไว้เรียกเนื้อเรียกปลาติดมาด้วย จากนั้นจึงมุ่งหน้ามายังเมืองสามน รู้เรื่องแบบนี้แล้วท่านผู้ชมอยากพบเจ้าเงาะกันหรือยังจ๊ะ ถ้าอยากพบแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับความปังของเจ้าเงาะหน่อยจ้า
แบแบ อ้ามสวัสดีครับ ตัวผมน่ะคือเงาะป่าบ้าใบ้แต่จริงๆ นอกจากผมจะพูดได้แล้ว ผมยังรู้ตัวว่าตัวผมอ่ะหล่อมาก นั่นแน่ไม่เชื่อกันนะดิ รอดูตอนผมถอดรูปเงาะออกก่อนละกัน พูดเลย สาวกรี๊ดตึม แต่ตอนเนี้ยผมต้องรีบไปที่เมืองสามนแล้ว ได้ข่าวว่าเจ้าเมืองจะให้ลูกสาวเลือกคู่ครอง อยากจะรู้จริงๆว่าจะมีหญิงใดเห็นความงามภายใต้รูปเงาะนี้บ้าง แบะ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 
กล่าวถึงท้าวสามนครองเมืองสามนมีพระมเหสีนามว่านางมณฑา พระองค์มีพระราชธิดาทั้งสิ้นเจ็ดพระองค์ จึงมีพระราชประสงค์ให้พระธิดาทั้งเจ็ดเสี่ยงพวงมาลัยเพื่อเลือกคู่ครอง โดยหวังว่าเขยทั้งเจ็ดจะมาเป็นกำลังสำคัญเพื่อช่วยท้าวสามนปกครองบ้านเมือง เฮ้ยแกแกได้อ่านไลน์แจ้งข่าวจากเจ้าเมืองสามนหรือยังล่ะ
แหมระดับฉันจะพลาดได้ไงล่ะยะ
ทำไมเหรอแกมีเรื่องอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คืออย่างนี้นะท้าวสามนกับพระมเหสีเน จะจัดงานประชุมให้เหล่าชายหนุ่มรูปงาม หน่อเนื้อเชื้อเซเลบริตี้ทั้งหลายแหล่มารวมตัวกัน แล้วเพื่ออะไรรู้ไหมแก พระองค์น่ะ ต้องการจะให้พระธิดาทั้งเจ็ดเลือกคู่ด้วยตัวเอง ลือกันว่าเหล่าหนุ่มๆที่มาเนี่ย ต่างก็เดินทางมาตั้งไกลหลายพันลี้เชียวล่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วอิจฉา อิจฉา อิจฉาเหล่าพระธิดาเสียจริง นี่นี่ฉันว่าพวกเราอย่ามามัวยืนเมาตรงนี้เลย ไปรอดูที่หน้าประตูวังดีกว่า ว่าพระธิดาทั้งเจ็ดจะเลือกใครบ้าง เออ ไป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 
และแล้ววันงานก็มาถึง เหล่าชายหนุ่มรูปงามจากต่างเมืองพากันเดินทางมายังท้องพระโรงเมืองสามน โดยหวังว่าจะได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในเจ็ดเขยของท้าวสามน
พวกเจ้าเองก็โตเป็นสาวงามกันหมดแล้วนะมะลิวัลย์ กานิกา กาลเกต ยี่สุนเทพ เกตเมือง เรืองยศ รจนา ถ้าเหล่าโอชายมาเมื่อไร ก็เลือกพระสวามีให้พ่อชื่นใจซะนะ
แหม คือว่าเสด็จพ่อก็ลูกกับน้องๆยังไม่คิดจะถูกใจใครเลยเพคะ
องค์ชายเสด็จแล้วพะยะค่ะ
เจ้าชายหันมาโชว์หน่อยค่ะหันมาโชว์สาวๆฝั่งนี้ด้วยค่ะ เออ
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะ ทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อ
สาวเยอะไปหน่อยนะคะเขินสาวเขินสาว
ไม่อยากเลิกคิดนานแล้วให้ผมทำยังไงล่ะ
ว้ายพี่หญิงน้องหญิง องค์ชายเหล่านั้นช่างหล่อเหลายิ่งนัก แต่ว่าหล่อแค่ไหนอะ พวกน้องก็ไม่กล้าเลือกหรอกเพคะ พี่เองก็ด้วย
ท่านพี่เพคะ น้องคิดว่าลูกๆคงอายเป็นแน่ ถ้าจะให้เลือกหนุ่มที่หมายปองโดยตรง
งั้นเอาเช่นนี้ก็แล้วกัน พ่อจะให้เจ้าโยนคุกกี้เสี่ยงทาย เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องพวงมาลัยเสี่ยงทาย จะได้ใครก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของพวกเจ้า
ชายหนุ่มผิวเข้มคนนั้นฉันจองนะ พวกพี่ๆน้องๆห้ามโยนไปทางเขา
ถ้าเช่นนั้นพี่ขอโยนก่อนเลยแล้วกันนะ คนเนี้ยปัวปัวเลยอ่ะ ตาเข้าบ้างแล้วตาเข้าบ้างแล้วตาเข้าบ้างแล้ว
พระสวัสดีของข้าหุ่นแบบนี้หน้าตาแบบนี้การแต่งกายแบบนี้ใช่เลย
คนเนี้ยจุงเลย บอกตรงรักจุงเลย อยากอวดทุกคนเลย น้องคงจนของหัวใจต้องมาเช็คอิน อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เราไม่ได้เราไม่ได้คนเนี้ยไม่เกินใคร
รจนาลูกแม่ พี่ๆเขาก็เสี่ยงมาลัยกันไปหมดแล้ว ทำไมลูกยังนิ่งเฉยอยู่อีก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกยังไม่รู้สึกชอบใครเลยเพคะ
ชายโสดมากมายที่พ่อเลือกมาให้ เจ้าก็ยังไม่สนใจใครอีก <laughs> สมัยก่อนเนี่ยนะ แม่ของเจ้าแค่เห็นหน้าตาหล่อๆของพ่อเพียงครั้งเดียว ก็ตกหลุมรักแล้ว จริงไหมจ๊ะมนทา
ท่านพี่ก็พูดเข้าข้างตัวเองเกินไปรจนาลูกแม่
ขณะนั้นเจ้าเงาะก็เดินทางมาถึงพิธีเสี่ยงทาย ทั้งคู่ได้สบตากัน นางรจนามองไปเห็นถึงความงามที่ซ่อนอยู่ภายใต้ลูกเงาะของพระถังเสด็จพ่อเสด็จแม่
พี่ๆเขาก็เสี่ยงมาลัยกันไปหมดแล้ว ทำไมลูกยังนิ่งเฉยอยู่อีก
ลูกยังไม่รู้สึกชอบใครเลยเพคะ
ชายโสดมากมายที่พ่อเลือกมาให้ เจ้าก็ยังไม่สนใจใครอีก <laughs> สมัยก่อนเนี่ยนะ แม่ของเจ้าแค่เห็นหน้าตาหล่อๆของพ่อเพียงครั้งเดียว ก็ตกหลุมรักแล้ว จริงไหมจ๊ะมนทา
ท่านพี่ก็พูดเข้าข้างตัวเองเกินไปรจนาลูกแม่
ขณะนั้นเจ้าเงาะก็เดินทางมาถึงพิธีเสี่ยงทาย ทั้งคู่ได้สบตากัน นางรจนามองไปเห็นถึงความงามที่ซ่อนอยู่ภายใต้ลูกเงาะของพระถังเสด็จพ่อเสด็จแม่
พี่ๆเขาก็เสี่ยงมาลัยกันไปหมดแล้ว ทำไมลูกยังนิ่งเฉยอยู่อีก
ลูกยังไม่รู้สึกชอบใครเลยเพคะ
ชายโสดมากมายที่พ่อเลือกมาให้ เจ้าก็ยังไม่สนใจใครอีก <laughs> สมัยก่อนเนี่ยนะ แม่ของเจ้าแค่เห็นหน้าตาหล่อๆของพ่อเพียงครั้งเดียว ก็ตกหลุมรักแล้ว จริงไหมจ๊ะมนทา
ท่านพี่ก็พูดเข้าข้างตัวเองเกินไป
ขณะนั้นเจ้าเงาะก็เดินทางมาถึงพิธีเสี่ยงทาย ทั้งคู่ได้สบตากัน นางรจนามองไปเห็นถึงความงามที่ซ่อนอยู่ภายใต้ลูกเงาะของพระถัง
แต่ แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้โปรดสนใจเหลือคนสุดท้อง แม่รจนาเธอ ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นน้องเป็นทองเปรียบนางเป็นฝั่งชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเจอได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอ
หากเราทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กัน ขอให้พวงมาลัยไปตกลงบนตัวของเจ้าเงาะ
จังหวะตกลงรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะใจ ฉันรักเธอนะมันก็เหมือนฉัน จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากให้เธอเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ
รจนา เจ้า เจ้ามันลูกไม่รักดี ไปอยู่กับผัวที่เจ้าเลือก ที่กระท่อมปลายนาเลยไป
ไม่นะเพคะเสด็จพ่อ เสด็จพ่ออย่าใจร้ายกับลูกเลย
หลังจากที่ท้าวสามเมืองไม่พอใจในการเลือกคู่ของรจนา จึงเนรเทศให้นางไปอยู่ที่กระท่อมปลายนากับเจ้าเงาะ แต่นั่นก็ไม่ทำให้นางรจนาหมดรักเจ้าเงาะได้เลย
ท่านพี่ น้องรู้ไหมว่าท่านพี่น่ะนำเอารูปเงาะมาสวมซ่อนรูปทองเอาไว้แล้วแกล้งทำเป็นบ้าใบ้อย่ามาหลอกน้องซะให้ยากเลย
แบะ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  <coughs> ก็ได้ก็ได้ พี่ไม่หลอกเจ้าก็ได้ โอ้จงขี้เล จงขี้เล จงขี้เล
น้องรจนาอย่าโกรธพี่เลยนะ ที่พี่ต้องสวมรูปเงาะวันนั้นก็เพื่อหาคู่ครองที่มองเห็นรูปทองเหมือนพี่ และคนคนนั้นก็คือน้อง
ปากหวานจริงๆเลยนะเพคะ เวลาอยู่กับหญิงอื่นเสด็จพี่ปากหวานแบบนี้ไหมเนี่ย
ก็เพิ่งจะปากหวานกับน้องคนแรก และคนเดียวนั่นแหละ
วันรุ่งขึ้นพระสังก็นำลูกเงาะมาใส่เช่นเดิม แล้วชวนนางรจนาไปหาอาหาร พอตกค่ำก็กลับมาในกระท่อม แล้วถอดลูกเงาะซ่อนไว้ จนกระทั่งวันหนึ่ง
เสด็จพี่เพคะ ในเมื่อเสด็จพี่จะทำรูปงาม ผิวสีทองผ่องเป็นยองใย สูงจนคริสอีแวนยังต้องชิดซ้าย หน้าตาหล่อเหลาจนโป๊ปธนวัฒน์ยังต้องชิดขวา เหตุใดจึงต้องใส่รูปเงาะให้คนทั้งหลายดูถูกดูแคลนด้วยล่ะเพคะ
<laughs> นี่ก็ดึกแล้วนะ แล้วพี่ก็ง่วงมากแล้วด้วย ไปนอนกันเถอะ
ก็ได้เพคะ ถ้าเสด็จพี่ไม่อยากตอบ น้องไม่ถามก็ได้ ได้โอกาสละ รูปเงาะของเสด็จพี่ที่ซ่อนอยู่ตรงนั้น เราต้องไปทำลายมัน เห็นทีคงต้องจุดไฟเผาแล้ว โอ๊ย นี่มันรูปเงาะอะไรกัน ใช้พร้าฟันก็ไม่เข้า เผาไฟก็ไม่ไหม้
รจนา รจนา รจนาน้องไปไหน
เฮ้ย นั่นควันอะไร รจนา เจ้าทำอะไรของเจ้า รู้ตัวบ้างไหม
เสด็จพี่ เสด็จพี่ฟังน้องก่อน
อยากขอโทษที่เธอจากใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายอยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หาไม่แววไม่ทำสิ่งที่ดีหล่นหายฉันละอายแก่ใจว่าเธอเหลือเกินอยากขอโทษที่เธอเป็นใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายอยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หาไม่แววไม่ทำสิ่งที่ดีหล่นหายทำคนที่รักฉันเสียใจ เธออยู่แห่งใดที่ไหนฉันละอายแก่ใจกับเธอ เหลือเกิน
เสด็จพี่อย่าโกรธน้องนะเพคะ ถ้าเสด็จพี่จะให้น้องทำอะไรเพื่อเป็นการไถ่โทษกับการกระทำโง่ๆสิ้นคิดของน้อง น้องก็ยินดีจะทำได้ น้องสำนึกแล้วจริงๆ
น้องคิดว่าพี่จะหายโกรธกับการกระทำของน้องได้ง่ายๆหรือ ต่อจากนี้ไป พี่จะใส่รูปเงาะที่น้องมองว่ามันอัปลักษณ์นักหนาไว้ตลอด แล้วน้องก็อย่าได้หวังที่จะเห็นรูปทองนี้อีก
ฝ่ายท้าวสามนตั้งแต่เนรเทศนางรจนาไปอยู่กับเจ้าเงาะที่กระท่อมปลายนา ก็คิดแค้นเจ้าเงาะตลอดมา จึงคิดหาวิธีกำจัดเจ้าเงาะออกจากนางรจนา โดยออกอุบายให้เจ็ดเขยหาปลาคนละร้อยตัว ถ้าใครหาไม่ได้จะโดนประหารชีวิต
เสด็จพี่ได้รับพระราชสารจากเสด็จพ่อแล้วใช่ไหมเพคะ
ใช่แล้วล่ะ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพี่ไป พี่จะรีบหาปลามาถวายเสด็จพ่อให้จงได้
เอ มนต์ที่ใช้เรียกเนื้อเรียกปลานี่มันอะไรกันนะ เดี๋ยวข้าขอนึกปุ๊บ มนต์กฤษณกาลี เอ้ย ไม่ใช่นี่นา ต้องมหาจินดามนต์สิ โอม ไม่ถึงที่ก็ไม่ตายวายชีว่า ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัน ปลาตัวใดต้องตายวายชีวัน อย่าช้าพลันแหวกว่ายมาใกล้เรา จะตายจงมา จะตายจงมา จะตายจงมา
ฝ่ายหกเขยก็ออกหาปลาพร้อมเหล่าบริวาร โดยใช้เครื่องมือมากมาย แต่หาปลาไม่ได้เลย จนมาถึงบึงปลายนา เห็นพระสังนั่งอยู่พร้อมปลามากมาย ก็คิดว่าเป็นเทวดา จึงพากันเข้าไปกราบไหว้
ระวังของพวกเราที่มีปลาเต็มเลย
เอานี่ พวกเจ้าจะมาขโมยปลาของข้างั้นหรือ อุปกรณ์ครบมือเชียวหนา
โอ้โอ้ no no I I ไม่กล้าหรอก แต่ถ้าให้ฟรี I ก็เอานะ
เจ้านี่เร่งไม่รู้จักเวลาเลยนะ คือว่าท่านเทวดาท้าวสามนพ่อตาของอั๊วให้พวกอั๊วหาปลาเพื่อนำไปแข่งกับเจ้าเงาะอัปลักษณ์
ใช่ใช่ใช่แล้ว ข้าทอดแหตั้งแต่เช้า จนตอนนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย <sighs> ข้าเห็นว่าท่านเทวดาเลี้ยงปลาไว้มากมาย พวกเราขอปลาคนละตัวได้ไหม
ถ้ากล้าขอเรามา เราก็กล้าให้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ พวกเจ้าจะยอมหรือเปล่าล่ะ
เอาจั่งซี้ดีกว่า ถ้าท่านต้องการสิ่งใดแลกเปลี่ยน พวกข้อยก็สิหามาให้
ข้าก็ให้ท่านได้ทุกอย่างแหละ แต่เมียข้าให้ไม่ได้
ถ้างั้น เราขอเป็นปลายจมูกของพวกเจ้าได้ไหม ถ้าตกลงก็เอาปลาไปเลย
โอ้คุณก็เอาปลาย nose ของเราไปเลย ดีกว่าเราต้องเด็ดมอระเฮ
สรุปว่าพวกเจ้าตกลงนะ งั้นข้าก็ขอตัดจมูกของพวกเจ้าคนละนิดกันแล้วกัน
หลังจากที่พระสังเฉือนปลายจมูกเขยทั้งหกไปคนละเล็กน้อย พร้อมกับให้ปลาหกเขยไปคนละสองตัว พระสังก็หยิบลูกเงาะมาสวมองค์ แล้วนำปลาไปเข้าเฝ้าท้าวสามน
นี่คือปลาส่วนของสามีลูกได้มาน้อยนิด <laughs> แค่เพียงสองร้อยตัวเท่านั้น ตามประสาคนยากไร้ไม่มีบ่าวไพร่คอยรับใช้ คงไม่เหมือนกับพี่เขยทั้งหกที่ท่านพ่อรักนักหนา คงจะหามาได้นับแสนตัวเป็นแน่
เจ้าเงาะมันยังมีปัญญาหาปลามาได้ถึงสองร้อยตัว แล้วลูกเขยของข้าล่ะ หาปลามาได้กันคนละกี่พันตัว <laughs>
เอ่อ two fish พะยะค่ะ
ทูฟิตอะไรนะ พูดจาฟังไม่รู้ความเจ้าฟอคอนนี่ พี่ฟอคอนหมายถึงได้มาคนละสองตัวพะยะค่ะ ว่าอย่างไรนะ พวกเจ้าแต่ละคนมาช้าแล้วยังหาปลามาได้แค่สองตัว แค่สองตัวเท่านั้นหรือ แล้วนั่นจมูกถูกอะไรมา เหตุใดจึงเหมือนโดนเชือดเช่นนี้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเลย พวกเขาถูกปักเตางับที่จมูกจนเป็นแผลระหว่างหาปลาพะยะค่ะ
นี่รจนา มีอะไรให้ขำหรือ แหม ก็แค่มาถึงก่อนกับหาปลาได้มากกว่าทำมาเป็น
ไม่ไว้หน้าพวกพี่เลยนะ ใส่หัวไปซะ
ที่พี่ไล่น้องเป็นเพราะโกรธหรือรับไม่ได้ที่สามีจมูกแหว่งกันแน่
ถึงสามีข้าจะจมูกแหว่งก็ยังหน้าตาดีไม่เหมือนเจ้าที่เอาเจ้าเงาะอัปลักษณ์มาเป็นสามีช่างเป็นจุดด่างพร้อยของวงตระกูลยิ่งนัก
หยุด พวกเจ้านี่ไร้มารยาทยิ่ง เป็นถึงพระธิดามาทำกริยาอย่างนี้ได้อย่างไร รจนา รีบพาสามีลูกกลับกระท่อมปลายนาไปก่อนเถิด
เพคะ ท้าวสามนยังไม่หายแค้นเจ้าเงาะจึงวางแผนฆ่าเจ้าเงาะอีกครั้งหนึ่ง พระองค์จึงสั่งให้หกเขยและเจ้าเงาะไปหาเนื้อมาให้ในวันรุ่งขึ้น หากผู้ใดหาไม่ได้จะต้องตาย
รจนา พี่ไปก่อนนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะเพคะเสด็จพี่
ท้าวสามนตีคลี ทีนี้ล่ะ พระสังจะต้องยอมเผยรูปทอง และออกมาช่วยพ่อตาเป็นแน่ ฮ่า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  รับทราบพะยะค่ะ
หลังจากนั้นพระมาตุลีเทพบุตรก็ยกพลมาล้อมเมืองสามนแล้วแกล้งยิงปืนตีกลองร้องโห่ให้ชาวเมืองตกใจกลัว
ท้าวสามนนายของข้าต้องการตีพลีกับท่าน โดยมีบ้านเมืองเป็นเดิมพัน ท่านจะตกลงหรือไม่
ได้ คนอย่างข้าไม่เกรงกลัวอยู่แล้ว ข้าและเหล่าเขยจะร่วมรบกับนายของเจ้า บอกนายของเจ้าได้เลย
เมื่อถึงเวลารบกับพระอินทร์ เขยทั้งหกนั้นพ่ายแพ้ให้แก่พระอินทร์อย่างราบคาบ
เฮ้อ เขยทั้งหกก็พ่ายแก่เราแล้ว ยังเหลือเขยคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนกันล่ะ จะแก้มือหรือไม่ หรือว่าอยากให้เราริบเอาบ้านเมืองไปเสีย
เสด็จพี่ น้องเห็นว่าควรให้โอกาสเจ้าเงาะลองสู้ดู เพราะอาจจะมีความสามารถ ดูอย่างตอนที่พระองค์ให้หาเนื้อปลาสิเพคะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เราจะส่งเจ้าเงาะบ้าใบ้มาลองสู้กับท่าน ถ้าไม่มา เราจะยึดสมบัติของท่านให้หมด เราเป็นกษัตริย์ย่อมรักษาสัจจะไม่ให้เสียคำพูดอย่างแน่นอน
หลังจากตกปากรับคำกับพระอินทร์ ท้าวสามนและนางมณฑาจึงเดินทางไปยังกระท่อมปลายนาเพื่อให้เจ้าเงาะช่วยออกรบ
เสด็จแม่
ลูกสาวแม่ เจ้าจากแม่มาอยู่ไกล ตัวซูบผอมไปมาก หน้าตาเจ้าเองก็หมองเศร้า ทั้งยังต้องเก็บผักหักฟืนเลี้ยงชีวิต น่าสงสารลูกของแม่เหลือเกิน
ลูกคิดถึงเสด็จแม่เหลือเกิน
แม่เองก็คิดถึงเจ้า
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงคืนวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
แม่มานี่อย่างหนึ่งก็เพราะคิดถึงเจ้ามาก อีกอย่างแม่อยากจะขอกำลังจากเจ้าเงาะให้ไปช่วยตีเคลงกับพระอินทร์จะได้หรือไม่ เพราะเขยทั้งหกนั้นต่างพ่ายแพ้อย่างราบคาบไปแล้ว
ได้สิเพคะเสด็จแม่ ลูกจะไปพูดกับพี่เงาะให้นะเพคะ เสด็จพี่เพคะ ได้โปรดช่วยเสด็จพ่อทำศึกในครานี้ได้ไหมเพคะ
ก็ได้ก็ได้ แต่จะให้พี่ช่วยรบ ต้องได้แต่งตัวหล่อๆเหมือนกษัตริย์คนอื่นเขานะ
เสด็จแม่เพคะ พี่เงาะบอกว่าหากต้องการให้ออกรบ พี่เงาะขอแต่งเครื่องทรงกษัตริย์ได้ไหมเพคะ
เรื่องนี้ขอเจ้าอย่าได้กังวล เครื่องทรงดีๆมีถมไป เดี๋ยวแม่จะหามาให้ นางมณฑาว่าดังนั้นแล้วก็เรียกสาวใช้ให้ไปทูลขอเครื่องทรงจากท้าวสามน ท้าวสามนก็จำใจนำเครื่องทรงมาให้ด้วยพระองค์เอง พระสังก็ยังไม่พอใจ พระอินทร์จึงมีรับสั่งให้พระวิษณุกรรมจัดเครื่องทรงไปให้พระสังที่กระท่อม พระสังเห็ นดังนั้นก็ดีใจยิ่ง รีบถอดรูปเงาะแล้วทรงเครื่องแต่งตัว
Hey baby, let's go. จับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยมันไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับให้ดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะจับฉันคงฉันคงต้องจับจับฉันคงฉันคงต้องจับจับยกมือขึ้นมาให้จับจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ
ท่านเป็นผู้ใดกันเทวดางั้นหรือ
แหมเสด็จแม่ก็พูดเป็นเล่น ไม่ใช่เทวดาที่ไหนหรอกเพคะ แต่เป็นสามีของลูกเอง
ลูกเขยของแม่เอวดี เอ้ย รูปงามเพียงนี้เชียวหรือ หน้าตาก็น่ารักเป็นหนักหนา ผิวพรรณก็ผุดผ่องดังทองทา เสด็จพี่เพคะ ลูกเขยของเรางามเลิศกว่ามนุษย์ผู้ใดจริงๆเพคะ
ฮะ จะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไรกัน
ไม่ต้องตกใจไปพะยะค่ะ ความเป็นจริงแล้ว ลูกชื่อว่าพระสัง เป็นโอรสของท้าวยศวิมลและนางจันเทวี ที่ลูกต้องสวมรูปเงาะปกปิดรูปทองไว้ เพราะลูกอยากจะรู้ว่าจะมีสักกี่คน ที่ตัดสินลูกจากการกระทำจากนิสัยใจคอของลูก ไม่ใช่ตัดสินลูกแค่เพียงรูปกายภายนอก
โถพ่อสัง เจ้ายิ่งพูดมันก็ยิ่งตอกย้ำในความผิดที่พ่อทำไว้กับเจ้า พ่อมันคนไม่ดี ตัดสินคนที่ภายนอก ซ้ำร้ายยังเคยคิดที่จะฆ่าเจ้า พ่อขอโทษ ขอโทษเจ้าด้วยจริงๆ
เรื่องมันผ่านมาแล้ว ก็ให้มันแล้วไปนะพะยะค่ะ ลูกให้อภัยเสด็จพ่อได้ทุกอย่าง ลูกว่าตอนนี้เรารีบไปที่สนามรบกันดีกว่าพะยะค่ะ
ไปกัน พ่อขอบใจเจ้ามากนะ
เมื่อการแข่งขันตีคลีมาถึง ทั้งพระสังและพระอินทร์ต่างมีฝีมือไล่เลี่ยกัน สามารถดอกคลีโต้ตอบกันได้เป็นเวลานาน พระอินทร์แกล้งอ่อนหย่อนมือให้แก่พระสัง พระสังจึงเป็นผู้ได้รับชัยชนะ
ข้ายอม ข้ายอมแพ้แล้ว เขยของท้าวสาวมนผู้นี้เก ก่งกาจยิ่งนัก ควรที่จะปกครองบ้านเมืองให้เป็นเกียรติยศชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลทั่วทั้งสิบทิศ ท่านโชคดีมากท้าวสามน พ่อสา พ่อขอบใจเจ้ามากที่ช่วยร่วมรบจนสามารถรักษาเมืองของเราไว้ได้ เจ้าช่างงามภายในและงามภายนอกจริงๆ เหมาะสมแล้วที่จะเป็นกษัตริย์ครองเมืองสามนต่อไป สมบัติในเมืองพร้อมกับไพร่พลทั้งหมดนี้ พ่อขอยกให้แก่เจ้านะลูกเอ๋ย
ลูกสัญญา ลูกจะปกครองเมืองสามนให้อาณาประชาราษฎร์อิ่มหนำไปด้วยความสุขกายสบายใจตลอดไปพะยะค่ะ
และทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมา แต่อย่าลืมกันนะจ๊ะ อย่าตัดสินใครแค่เพียงภายนอก เพราะภายในไซส์สำคัญกว่า แต่ถ้ามีวาสนาก็ขอให้พบคนตรึงตางามสง่าทั้งภายนอกภายในนะจ๊ะ
ยังอยู่ก่อนนะคะยังอยู่ก่อนถ่ายรูปถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะจัดแถว